เช้านี้นะคะ แม่ครูอรุณนะคะ จะเอาเปลือกไข่ค่ะพี่น้อง จะเอาเปลือกไข่ไปโรยข้างกระถางที่มันมีหอย ที่มันมีหอยทากเนาะ ที่มันมีหอยทาก ที่มีมด มีแมงต่างๆ เนาะ มันเข้าไปไต่กัดกิน แม่ครูอ้วนจะเอาไปใส่ค่ะ แม่ครูอรุณจะเอาไปใส่ค่ะ นี่ค่ะ คันเอาไปใส่เวลามันไต่มันกะมาพ้อ มันกะสิถอยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน เปลือกไข่นี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันบาดนะคะ มันบาดโตของทากเนี่ย มันมีทากเนาะ เมืองนี่มันทากหลายหลายเด้ ทากหลาย ต้องหาวิธีกำจัดค่ะพี่น้อง ทีนี้ไข่นี่ซอยได้ค่ะ เปลือกไข่นี่ซอยได้เลยนะคะ เปลือกไข่ซอยได้เลย เปลือกไข่ซอยได้เลย นี่ค่ะพี่น้อง โห้ยไปเลยค่ะ อย่างใดที่มันขึ้นมากินดีๆ กัดกินดีๆ โห้ยมันไปเลยค่ะ โห้ยมันไปเลย สิไปโรยซุมผักซุมมันกินดีๆ ค่ะ จั่งผักขมจั่งซี้มันกินดีค่ะ แต่ว่าหอมป้อมพวกนี้มันบ่ปานใดนี่ หอมป้อมเขาบ่กินปานใด นี่แหละค่ะ ประโยชน์ของเปลือกไข่เนาะ ให้แคลเซียมกับต้นไม้นะคะ เดี๋ยวสิไปโรยใส่ต้นบักนาวเนาะ ที่แม่ครูอ้วนเอาผักก้าผักอันนี้ใส่ไว้ เพิ่นก็มักกินคือกันนี่ นี่ก็ได้ แม่ครูอ้วนก็สิเอามาโรย แม่ครูอ้วนก็สิเอามาโรยไว้ เพิ่นไต่ลงไปพ้อ เพิ่นไปพ้ออันนี้เพิ่นก็สิถอยค่ะ นี่คือประโยชน์ของพวกโตทากเนาะ นี่เห็นบ่ ฮอยเพิ่นกัดกิน ฮอยเพิ่นกัดกิน เพิ่นไต่ลงมาปุ๊บ เพิ่นมาพ้อ เพิ่นก็สิถอยค่ะ ประโยชน์ของเปลือกไข่ เฮากินแล้วเฮาบ่ต้องถิ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ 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 นี่คือประโยชน์ของเปลือกไข่ โรยไปเลยค่ะพี่น้อง โรยไปเลย มันก็สิย้านเองของมันดอกค่ะ มันสิเข้ามายากอยู่บัดทีนี้ นี่ แม่ครูอ้วน หรือว่าแม่ครูอรุณนะคะ กินแล้วแล้วนะคะ นี่ เอามา เอาเปลือกแข็งมันไว้ค่ะ เก็บเปลือกมันไว้ คันยามเต็มก็นั่นแล้ว เพราะว่าไข่เนี่ยเฮากินเกือบทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ นี่ ประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของเขามีมากมายเด้อ เปลือกไข่นี่ หรือเฮาสิบดก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบดเนี่ยมันซอยป้องกันทากบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีแนวสิเสียดแทงนะคะ คันเฮาใส่ตรงนี้ไว้มันก็สิเสียดแทงขึ้นมา เอ้า บ่แม่นหอมบ่บัดนี้ เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ต้นหอมเหรอนี่ เออ ไม่ใช่ต้นหอมเหรอ มีแต่ของกินค่ะพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ เฮาใส่นำกันไว้ได้ บ่เป็นหยังค่ะ แม่ครูอ้วนพามาเบิ่งเปลือกไข่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ